ค่ะ วันนี้เฮาอยู่บรรยากาศในงานผ้าป่า เอาอย่างก่อน เอาใหม่
ผ้าป่าบ้านก้านเหลือง
ผ้าป่าบ้านก้านเหลืองแล้วนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆนะคะ
เออ อ่ะ บรรยากาศรอบๆ อันนี้แม่เจ้าภาพ เอาแม่เจ้าภาพหันหน้ามาแม่ อยากเขาแก๊ก อยากเขาแก๊ก มา ยืน มาแม่แอม เสร็จแล้วพ่อเจ้าภาพ อ่ะ สัมภาษณ์เจ้าภาพหนะครับ มื้อนี้มีงานหยังครับอยู่นี่
อ๋อ สวัสดีครับ แฟนเพจของครูโดมเนาะ
แอม
อ๋อ ของครูแอมเนาะ
ครับ
ครับ วันนี้งานผ้าป่า โรงเรียนบ้านก้านเหลือง ตำบลหมากเขียบ อำเภอเมืองศรีสะเกษครับ จ้างระเบียบวาทะศิลป์ครับมาให้พี่น้องเบิ่งผ้าป่าวันคืนนี่เรียบร้อยแล้ว
ระเบียบวาทะศิลป์
นี่ฉลองผ้าป่า
ครับ
ระเบียบวาทะศิลป์ครับ หมอลำขวัญใจมหาชนเนาะ
คนก็เริ่มหลายเนาะลุงแหลมเนาะ
ครับ ครับ คนเริ่มหลายครับ ร้านค้านี่เต็มแล้วตอนนี้ร้านค้าเต็ม
ครับ
บรรยากาศเลยครับ อีกจักหน่อยเนี่ยกระสาดกระสิเต็มแล้วล่ะครับเนี่ย ครับ ครับ
บรรยากาศรอบๆนะครับ
หมอลำก็มานอนพักผ่อนตามอัตภาพครับ สถานที่กว้างขวางครับ ฟรีนี่ฟรีหม่องจอดรถเด้อ
อ่ะ ฟรีหม่องจอดรถ
จอดรถฟรีนะครับ อยู่ไม่จอดในบ้านมันเพิ่นอาจสิเก็บอยู่ ข้างๆทางห่างหยังฟรีครับพี่น้อง มาเบิ่งหมอลำนำกันนะครับเด้อ
ครับ
เอาเป็น
ไปยืน
ติดตาม ติดตามชีวิต
ตามชีวิตค่ะ
ยูทูบเบอร์สาว
อันนี้บ่ได้สต็อปแม่นบ่
เออ หน้าไปนำ อ่ะ เออ หน้าไปนำ
น้องซันนี่ฝากบอกว่า ซันนี่ฝากบอกว่าฝากถ่ายคอนวอยหน่อย
เขาลงเลย เบิร์ดเขาลงเลยนะ
เอาไอ้หมอมีนี่กันเดี๋ยวไป
เดี๋ยว
เอาไว้นะ จะได้ไว้นาน
กูสิใส่ กูสิไลฟ์สดเลย
เออ
มึงกระทาย
อันนี้หน้านะครับ ยังไม่ได้อาบน้ำแต่เช้าอยู่นะ อาบใส่เนาะ
น้ำบ่ได้อาบ
น้ำบ่ได้อาบแต่เช้าอยู่ อาบไปเลย น้ำหนาไปเลย
น้ำบ่ได้อาบเลย
น้ำบ่ได้อาบ น้ำก็ยังบ่ได้อาบ หมอลำกำลังตั้งฮ้านนะครับ นี่สาวแอม เอาพะน้องเคียนมายกบ่น่ะ
เคียนยก
เอ้า นั่นอีหยัง เขาขายของบ่
อันบ่แม่นโดมขายของเขาเจ้า
อ๋อ รถหมอลำมันก็สิจอดอยู่นี่นะครับ
บรรยากาศ
บรรยากาศอยู่นี่
แดดดีคัก มื้อนี้มีแต่แดด
แดดดีเนาะ บ่เป็นฝนบ่ตกเนาะ หน้ามื้อแลงเนาะ
บ่มีฝนเลย
มันยกอีหยังนั่น
ยกเคนยกพวกเวทีขึ้น พวกนั่งร้าน
ครับ ไปเบิ่งไกลๆ ให้หน้าไฟเบิ่งก็ได้ อ๋อ มันตั้งเต็นท์
นี่บรรยากาศของตอนเช้าครับ
ครับ บรรยากาศ
หมอลำมหาชน ขวัญใจมหาชนระเบียบ วาทะศิลป์ ปี 3 บ้านก้านเหลือง
ปีที่ 3 นะครับ
ปีที่ 3 บ้านก้านเหลือง
ปีที่ 3 แล้ว
ครับ ปีหน้ามาลุ้นต่อไปว่า
สิได้คณะหยังเนาะ
สิได้หมอลำคณะ แต่ระเบียบชนะเลิศ 3 ปีซ้อน
<laughs>
ในบรรยากาศการทำงานกลางแดดนะครับ
บรรยากาศนะครับ เบิ่งรอบๆ เพิ่นกำลังตั้งฮ้านอยู่นะครับ เพิ่นน่าสิใส่เครนยกนะครับ เพราะว่าอันนี้คือไฮดรอลิกมั้ง อาจจะคิดว่าเป็นจั่งซั้น เวทีใหญ่อยู่เด้ครับ เวทีใหญ่